กำลัง ฝังวินใน Wildtrak ฮะ Wildtrak Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับ กำลังฝังวินอยู่ตัวนี้มี เรดาร์ ก็ ตอนนี้ก็วางถาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นงานที่ละเอียดอีกงานนึงครับสำหรับตระกูล Next Gen นี่
อุ้ยปีนเก่งนะ
ก็จะ ยากหน่อยครับ ยากมากใช้คำว่ายากมากเลยครับแต่ว่า ด้วยเราติดตั้งไปหลายคันก็เลย ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้เรดาร์เราก็ถอดไปแล้วนะครับ ตอนนี้กันชนเดิมอยู่ตรงนี้ก็เหลือแต่ชำแหละนะครับ ชำแหละเพื่อฝังวินเข้าไป ก็คงจะเสร็จ อย่างช้าก็อีก พรุ่งนี้ครับเป็นอย่างน้อยพอดีลูกค้ามาบ่าย นี่ครับเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้เรดาร์เราก็ถอดไปแล้วนะครับ ตอนนี้กันชนเดิมอยู่ตรงนี้ก็เหลือแต่ชำแหละนะครับ ชำแหละเพื่อฝังวินเข้าไป ก็คงจะเสร็จ อย่างช้าก็อีก พรุ่งนี้ครับเป็นอย่างน้อยพอดีลูกค้ามาบ่าย